ครับ สวัสดีครับครูเป่านะครับ วันนี้จะมาสอนเพลงอยากให้รู้ว่ารักเธอนะครับ เพลงนี้ก็กลับมาฮิตแล้วก็มาแรงแล้วเป็นเพลงที่ผมรู้จักอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าผมจะมาสอนเป็นในแบบ original version นู้นเลยตั้งแต่สมัยจอห์นนี่อันวาเลยนะครับ เพลงนี้มันจะประกอบหนังเรื่องของ ชื่อเรื่อง Sex Phone นะครับ แล้วก็ในส่วนของ ตอนนี้ที่เอามา cover ใหม่เนี่ยมันจะเป็นของ ซีซั่น ห้านะครับ อันนี้ก็จะยากขึ้นไปอีกนิดนึงอันนี้เดี๋ยวผมมาเล่นตัวอย่างให้ดูก่อนดีกว่านะครับว่าพอมันเล่นกับกีตาร์โปร่งตัวเดียวเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วก็เดี๋ยวมีดาวน์โหลดคอร์ดนะครับในคำบรรยาย อันนี้มันจะเป็นคลิปเดียวจบเลยนะครับ เนื่องจากว่าเพลงนี้ผมร้องได้ด้วย แล้วก็เดี๋ยวจะสอนด้วยว่ามันจะเล่นยังไงนะโอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างก่อนนะครับว่ามันเล่นประมาณยังไงนะครับ แล้วก็ดูคอร์ดไปพร้อมกันไปดาวน์โหลดคอร์ดได้นะครับ ผมจะเล่นแค่ main หลักๆนะครับไม่ได้เล่นทั้งเพลงนะครับ เดี๋ยวทั้งเพลงอาจจะไปเป็นเวอร์ชัน cover อะไรอย่างนี้นะครับไว้ติดตามดูนะอันนี้ก็จะเล่นเป็นท่อน verse pre-chorus แล้วก็ท่อนคอรัสนะครับเป็น main หลักๆที่มาต่อกันนะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าไปฝึกแล้วเล่นได้แล้วนะครับย้อนกลับมาดูตรงนี้ได้นะครับในคำบรรยายเนี่ยมันจะมีตัวเวลานะให้เรากดย้อนกลับมาว่าเล่นเป็นตัวอย่างแล้วก็เล่นไปพร้อมกันได้นะครับโอเคมามาดูกันนะครับ one two three four five six ด้วยเหตุใดก็ตาม เธอไม่เคยรับรู้ ใกล้เธอสักเท่าไร แต่เหมือนไกล ไกลห่างกัน ได้แค่มองหน้าเธอ ทำได้เพียงแค่นั้น หัวใจ ที่แอบฝัน อยู่ใกล้กัน ยิ่งหวั่นไหว หากเธอรู้ใจหากเธอรู้ตัวเธอจะเข้าใจกันหรือเปล่า ก็ไม่รู้เลยแต่ต้องพูดไปและเธอมาเพื่อกวนใจคำถามเดียวแค่อยากรู้รังเกียจกันไหม ขอให้มันอย่าเป็นแบบนั้นเลยอยากได้ยินเสียงคนที่คุ้นเคยอยากเจอเธอคนเดิมที่เคยได้เจอในเมื่อวานหากพรุ่งนี้ทุกอย่างหมุนไป ฉันคนหนึ่งจะยืนตรงที่เก่า อยู่เพื่อบอกเธอคำที่ค้างใจต่อให้มันจะไม่มีวันเป็นจริงเลยก็ตา อยากให้รู้ว่ารักเธอ อ่าประมาณนี้นะครับประมาณนี้นี่เล่นเป็นตัวอย่างนะเพลงนี้ก็ค่อนข้างเสียงสูงนะครับแล้วก็ช่วงนี้ผมมีเป็นหวัดนิดหน่อยก็เจ็บคอนิดหน่อยนะมันก็เลยออกเสียงได้ไม่เต็มที่แต่ร้องให้ฟังคร่าวๆนะครับแล้วก็เพลงนี้เนี่ยจะอยู่ในจังหวะหกแปดนะครับหกแปดนี่ก็จะไม่เหมือนเพลงทั่วๆไปนะแล้วก็ในคีย์เพลงที่ใช้เนี่ยผมใช้อยู่ในคีย์ C นะครับก็ถ้าเมื่อกี้ถ้าเป็นเสียงของผู้หญิงเนี่ยผมว่าน่าจะพอดีนะอ่าจะร้องได้พอดีก็ได้นะครับก็ไปดาวน์โหลดคอร์ดใช้ได้นะครับทีนี้เรามาดูคอร์ดที่ใช้กันก่อนนะครับก่อนจะไปดูว่ามันดีดยังไงนะครับก็จะมีคอร์ด C นะครับ อ่าคอร์ดต่อไปคอร์ด D minor นะครับ แล้วก็คอร์ด E minor นะครับ คอร์ด F นะครับ คอร์ด F ของผมก็จะจับสี่นิ้วนะครับหรือจะจับสามนิ้ววันนี้ก็ได้นะครับแล้วก็คอร์ด G นะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยคอร์ด A minor นะครับก็ใช้อยู่หกคอร์ดนี้นะครับเริ่มแรกเราก็ฝึกจับคอร์ดให้ได้ก่อนนะครับพอเราฝึกจับคอร์ดได้ หลังจากนั้นเราก็ลองมาฝึกดีดนะครับทีนี้ในจังหวะหกแปดเนี่ยเวลาที่ผมเขียนเป็นหนึ่งห้องแบบนี้นะครับหมายถึงว่าในหนึ่งห้องเนี่ยก็จะมีหกจังหวะนะครับ เวลานับมันก็จะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกผมมีสอนดีดหกแปดแยกไว้ในต่างหากนะครับไปดูจากตรงนั้นก็ได้หรือว่าจะลองฝึกไปพร้อมๆกันนะครับเริ่มแรกเราลองดีดลงอย่างเดียวก่อนนะครับ นับไปตามผมก็ได้นะครับไม่ต้องเปิด metronome ก็ได้นะอ่าก็จะเป็นเน้นที่ตัวที่หนึ่งกับสี่นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่งดีดลงอย่างเดียวนะครับสี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอ่าลองอีกทีนะครับลองจับคอร์ด C ขึ้นมานะครับแล้วก็อีกครั้งหนึ่งนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง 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 สอง สาม สี่ ห้า หก อ่าทีนี้เป็นแบบที่ advance ขึ้นมาตอนที่ผมเล่นให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับมันจะเป็นลงขึ้นลงขึ้นลง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกลงขึ้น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 ลง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกลงขึ้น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 ลง อ่ามันจะครบหนึ่งห้องนะครับเป็นแบบนี้นะครับเรามาลองพร้อมๆกันนะครับจับคอร์ด C นะครับแล้วก็ตาม pattern เลยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกลงขึ้นลงขึ้นลง ขึ้นลงหนึ่งสองสามสี่ห้าหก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  ประมาณนี้นะครับ trick ของมันเนี่ยก็คือถ้าเราเน้นตัวหนึ่งกับตัวสี่ได้เนี่ยมันก็จะทำให้จังหวะหกแปดนะครับมันมีความสมบูรณ์มากขึ้นนะครับเพราะว่ามันจะเป็นตัวที่แบบเน้นแล้วก็ระหว่างนั้นอ่ะมันเหมือนเราจะดีดอะไรก็ได้นะอ่าแต่จริงๆถ้าเกิดว่าท่อง pattern ได้คือลงขึ้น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 หนึ่งสองสามสี่ห้าหกลงขึ้นลงขึ้นสี่ห้าหกลง เห็นไหมครับ ตัวที่เน้นหมายถึงว่าเราอาจจะดีดปกติก็ได้เราดีดตัวอื่นให้มันเบาลงมาก็ได้นะครับมันก็จะเป็นน้ำหนักของมันพอดีนะ อ่านะครับประมาณนี้ทีนี้มาดูเซตคอร์ดนะครับเซตคอร์ดเพลงนี้มีหลักๆมีอยู่จริงๆมันมีอยู่แค่สองเซตนะครับอ่าสองเซตแต่ว่าในคอร์ดของ verse นะครับกับท่อนคอรัสเนี่ยก็จะเป็นคอร์ดเซตเดียวกันนะครับมาเซตเหมือนกันเลยตั้งแต่ intro นะครับแล้วก็อีกเซตหนึ่งเนี่ยเป็นของ pre-chorus นะครับทีนี้เรามาฝึกคอร์ดเซต main หลักๆของมันก่อนนะครับเราก็จะเล่นเพลงนี้ได้ ไปเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละนะครับก็จะมีเป็นคอร์ด C สองห้องนะครับ A minor สองห้อง F หนึ่งห้องนะครับ E minor หนึ่งห้อง D minor หนึ่งห้องแล้วก็ G หนึ่งห้องนะครับอ่าแล้วมันจะมีช่วงท้ายที่อาจจะเป็นแบบไป G สองห้องในท่อนคอรัสแต่ว่าเรามาฝึกเซตนี้นะครับที่เป็น main หลักๆให้ได้ก่อนนะอ่ะมาลองดูคอร์ดก่อนนะครับเดี๋ยวผมแค่ฮัมฮัมไปนะอาจจะเล่นสักสองรอบนะครับแล้วก็เล่นไปด้วยกันนะครับอ่า one two three four five six หนึ่งสองสามสี่ อีกรอบ one two three four five หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอีกรอบหนึ่งสองสาม F อืมดาดานา ดานานา อืมสองสามสี่ห้าหก อ่าประมาณนี้นะครับแล้วมันก็ไป pre-chorus ซึ่งท่อนฮุกนะครับก็ใช้คอร์ดเซตเดียวกันเลยแต่ว่าเมโลดี้ไม่เหมือนกันนะแต่ ใช้คอร์ดอันนั้นได้เลยนะครับแล้วก็ถึงมาเปลี่ยนนะครับมี pre-chorus นะครับที่ใช้คอร์ดไม่เหมือนก็จะเป็นตัวนี้มันจะเป็นถ้าเกิดว่ามันเป็นคอร์ดเสริมนะแต่ว่าเราเล่น A minor ไปเลยสี่ห้องก็ได้นะครับ แล้วก็มา F หนึ่งห้องนะครับ E minor หนึ่งห้อง D minor หนึ่งห้องแล้วก็ G นะครับอ่าเดี๋ยวมาลองดูกันนะ อ่า one two three four five ใจเธอจะรู้ตัวเธอจะเข้าใจกันหรือเปล่า ไม่รู้เลยนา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  แล้วก็วน ก็เป็นคอร์ดเซตเดิมนะครับฝึก main หลักๆอันนี้ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยไปรวมนะครับเหมือนตอนที่เล่นข้างต้นเนาะไปดูในคำบรรยายได้นะครับก็จะมีดาวน์โหลดคอร์ดก็ได้แล้วก็ step ของมันก็คือฝึกจับคอร์ดก่อนนะครับแล้วก็ฝึกดีดนะถ้าเกิดไม่เคย เล่นหกแปดมาเลยเนี่ยอันเพลงนี้เนี่ยก็ฝึกได้นะครับเพราะว่ามันใช้คอร์ดอยู่ในคีย์ C นะแล้วก็เราย้อนกลับไปดูนะครับ ทีนี้มันมี trick นิดนึงนะครับเวลาที่เราเล่นจะเห็นไหมว่าเมื่อกี้มันมีเป็น A minor ที่แบบ ยาวๆเลยตรงนั้นนะครับจริงๆมันเป็นมันจะเป็นเหมือนคอร์ด A minor นะครับ แล้วก็มาทับ G sharp นะครับอ่า แล้วก็ A minor ทับ G แล้วก็ A minor ทับ F sharp อ่านี้ถ้าเกิดว่า advance ขึ้นไปนะครับอ่านี่ก็คือ ให้ให้ให้รู้เฉยๆนะว่าเออมันมันจริงๆทำไมมันถึง A minor รัวๆตรงนั้นนะครับแต่จริงๆมันจะเป็นการวิ่งถอยหลังของตัวเบสนะครับคือจะเล่นบนกีตาร์เนี่ยเป็น A minor ตัวเดียวก็โอเคนะครับมันเหมือนกับเล่นแบบว่าอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมลองเกาให้ดูก็ได้ถ้าเกาอ่ะมันจะชัดนะ มันมีการเดินถอยหลังนะครับ เห็นไหมครับจาก A จากเบส A ตัวนี้นะครับถอยมาติดๆเลยนะครับอันนี้ก็เป็นแบบเหมือนสูตรของมันนะเพื่อให้เพลงเนี่ยมันมีสีสันไม่น่าเบื่อหรืออะไรอย่างนี้นะแต่ว่าถ้าเล่นเล่นกีตาร์โปร่งตัวเดียวเนี่ยเราอาจจะเป็นเล่นเป็น A minor ไปตัวเดียวก็ได้นะครับ หรือผมก็อาจจะเป็น A minor เซเว่นเนี่ยสลับสลับกันอะไรตรงนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับเพลงนี้ก็เป็นเพลงหนึ่งที่เพลงฮิตนะตั้งแต่สมัยผมมหาลัยเลยนานมาแล้วจะบอกว่าเกือบยี่สิบปีหรือเปล่าเนี่ยแต่เขามาทำใหม่นะครับแล้วก็มันดังใน TikTok ด้วยก็เป็นเพลงเผื่อว่าใครเอาไปเล่นเป็นเวอร์ชันกีตาร์ตัวเดียวคีย์ C อาจจะสูงไปนิดนะครับสำหรับผู้ชายผมร้องเองเนี่ยก็ยังโหนๆนะแต่ original เนี่ยตอนนั้นจอห์นนี่อันวาก็เป็นผู้ชายร้องเหมือนกันนะครับแล้วก็มีเสียงหลบมีเสียงอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นคีย์ผู้หญิงก็น่าจะพอดีนะครับก็ไปลองฝึกดูนะได้ไม่ได้ยังไงเนี่ยลองคอมเมนต์บอกเอาไว้ได้นะครับเดี๋ยวจะมีเพลงออกมาสอนเรื่อยๆนะครับวันนี้หยิบนาตาชาเนี่ยเป็นกีตาร์ไม้ไผ่เนี่ยตัวใหม่นะครับตัวนี้จะคัดเว้าแหลมๆไม่เหมือนใครนะครับก็อีกช่องทางที่สนับสนุนช่องนะครับก็ไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซิมโฟนีมิวสิกช็อป ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช ได้นะครับหรือ add ไลน์มาคุยสอบถามก็ได้นะครับเกี่ยวกับกีตาร์หรือ accessory อะไรนะครับสอบถามฟรีนะถ้าจะให้ส่งของไปก็ต้องโอนตังมานะครับโอเคแล้วเดี๋ยวยังไงเราเจอกันคลิปหน้านะครับฝากช่องไว้ด้วยนะครับฝากไลค์ฝาก Subscribe นะครับแล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันครับผมสวัสดีครับ